You just a motherfucking copycat.
Yeah, fuck your ambiance. They call me Lock. High locks. Chances that you fucking with me, probably not. Probably not. Ninja shit. Ninja shit. Karate chop. Karate chop. Like weak pallbearers. Bodies drop. I'm obviously on some other shit. Your squad is not. And all these suckers on my stick, I call them lollipops. Bark, bark, feed them to the shark, sharks. Top of the list, I get the haters like they aardvarks. Fuck with me, I got the plug like a car spark. Episode three flow to you jar jars. Bananas though. Bananas though. And animal.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอผมป๊อปวีระพลนะครับในฟุตบอลวันอาทิตย์ครับเว็บไซต์ rg3sport นะครับสวัสดีคุณวัชรพงศ์ สวัสดีคุณบักเอี่ยวสวัสดีคุณวรพจน์นะฮะที่ส่งข้อความเข้ามาคุยกันใน อ่า YouTube นะครับช่องของเรานะฮะ rg3sport นะครับเมื่อวานนี้ฟุตบอลคู่บิ๊กแมตช์ ขาด ขาดเลยนะครับคู่แมนซิตี้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ตามที่ผมคาดไปก็คือแมนซิตี้ชนะแน่นอนแต่ไม่คิดว่ามันจะเละเทะถึงสามประตูต่อศูนย์ขนาดนี้ นะฮะก็ถือว่าเป็นเกมที่ไม่สนุกนะครับสู้คู่แรกที่เลสเตอร์เจอกับลิเวอร์พูลไม่ได้เลยคู่นี้นี่คือสนุกมากที่ พี พี ที วี ถ่ายทอดสดนะครับอ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับเมื่อวานนี้ ที่ให้คำทำนายไปนะครับผมบอกเลยว่าเลสเตอร์กับลิเวอร์พูลเนี่ยเสมอแน่นอน นะครับอย่างน้อยๆคือเลสเตอร์ไม่แพ้ลิเวอร์พูลอ่ะสุดท้ายเลสเตอร์เอาชนะได้เลยนะครับแต่ว่าในคู่แมนซิตี้เนี่ยผมมองแค่ หนึ่งศูนย์ หรือเต็มที่ สองศูนย์ นะไปไกลถึงสามประตูต่อศูนย์เลย นะครับใน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับอ่ะมาครับคืนนี้ครับบุนเดสลีกาเตะสองเกมแล้วก็พรีเมียร์ลีกเตะสี่แมตช์เลยนะครับคู่ที่น่าดูก็ ก็ต้องตามแมนยูไนเต็ดแหละออกไปเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนแล้วก็มีอาร์เซนอลเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดก็ถือเป็นเกมน่าดูนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไลฟ์หลังเกมแมนยูเจอเวสต์บรอมประมาณห้าทุ่มตรงนะครับไปดูกันได้ทาง Facebook ของผมนะครับป๊อปวีระพลนะครับ อ่ะมาค่ำคืนนี้ครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกก่อนแล้วกันครับซาแธมป์ตันเจอกับวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์เพิ่งจะเจอกันมาในฟุตบอลถ้วยเอฟเอคัพของอังกฤษนะฮะซึ่งเป็น ทางฝั่งของซาแธมป์ตันที่เข้ารอบไปชนะวูฟ สองศูนย์ เลยที่โมเรนิววันนี้กลับมาเล่นในบ้านของซาแธมป์ตันเจอกันอีกแล้วนะครับแต่วันนี้บอกเลยว่าไม่ง่ายครับไอตัวสำรองที่วูฟจัดผสมไปเนี่ยในวันที่เล่นเอฟเอคัพวันนี้ จะจัดเต็มครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเซา ที่ชนะในบ้านวูฟวันนี้มาเล่นในบ้านตัวเองจะไม่ชนะวูฟครับวันนี้เต็มที่ได้แค่ผลเสมอ เสมอครับคู่หนึ่งทุ่มตรงนะครับเสมอครับวูฟกับ เซาแฮมป์ตันครับคู่ที่สองครับ อาร์เซนอลเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดนะฮะอาร์เซนอลเองก็ดีขึ้นมานะครับก็ต้องพยายามลุ้นพื้นที่ยูโรปาลีกอย่างน้อยๆที่สุดให้ได้นะครับตอนนี้แต่ละทีมก็นัดกันเสมอนัดกันแพ้นะครับแพ้กันอย่างละหกเกมแปดเกมสิบเกมเพราะฉะนั้นอาร์เตต้าก็ยังมีสิทธิ์ผมดูข่าวล่าสุดนี่น่าเห็นใจนะฮะอาร์เตต้าบอกว่าโดนขู่ฆ่าด้วยนะครับจากเกรียนฟุตบอลนะฮะวันนี้เนี่ยเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดก็เป็นงานยากครับเป็นบอลสไตล์ที่ใกล้เคียงกันในการที่แบบ ฉันเปิดเกมรุกทั้งคู่ถอยหลังลงคลองด้วยกันทั้งคู่วันนี้คงยิงกันเยอะครับสำหรับอาร์เซนอลกับลีดส์นะครับเพราะว่าเกมรับก็ไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ นะครับผมเชื่อว่าวันนี้ ผมมองไปที่ผลเสมอนะ แม้ว่าหลายคนจะบอกว่าอาร์เซนอลน่าจะเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดได้แต่ผมมองที่ผลเสมอครับเพราะว่าลีดส์เวลาเล่นเกมเยือนแบบเนี้ยเขา เขาเขาเล่นดีนะครับคือ หลายๆเกมที่ผมเห็นถ้าเขาเจอกับทีมที่บุกเหมือนกันเขาไม่ค่อยแพ้นะครับผมมองว่าคู่นี้จะจบลงที่ผลเสมอที่เอมิเรตส์ครับอาร์เซนอลกับลีดส์ยูไนเต็ดครับ คู่สุดท้ายมองไปที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับออกไปเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนสามทุ่มตรงนะครับเดี๋ยวห้าทุ่มผมมาไลฟ์ เฟซบุ๊ก ด้วยนะฮะเจอกันได้ เอ่อแมนยูไนเต็ดเองต้องพยายามชนะให้ได้เพื่อกลับไปยืนเป็นรองจ่าฝูงหลังจากเมื่อคืนนี้เลสเตอร์ชนะลิเวอร์พูลแซงไปแล้วนะครับแต่เตะมากกว่าหนึ่งนัดวันนี้เจออาราไดส์ครับแซมบิ๊กแซมของเอ่อบิ๊กแซมเวสต์บรอมวิชอัลเบียนโอเลกุน่าโซชาวันนี้คงจัดทัพเอาเขานี่กลับเป็นตัวจริงแน่ๆ นะครับกองกลางต้องเอาตัวแข็งแรงเข้าสู้ครับก็คือ ทางด้านสกอตตี้แม็กโทมิเน่กับเฟร็ดเพราะว่าบ็อกบายังเจ็บอยู่นะครับถ้าบ็อกบาวันนี้ฮะถ้าบ็อกบาอยู่นะวันนี้ลงแน่เพราะเขาจะช่วยลูกกลางอากาศได้เยอะนะครับเพอๆวันนี้อาจจะเอาเอริกไบยี่ลงสนามนะเพราะว่าเป็นคนที่ตัวสูงกว่าลินเดเลิฟลินเดเลิฟเจอบอลทุ่มเจออะไรน่าจะเสร็จ นะครับผมว่าวันนี้ไบยี่จะคู่กับแม็กควายนะครับซ้ายเป็นชอขวาเป็นวานบิซาก้านะครับเฟร็ดแม็กโทมิเน่แล้วก็ เอ่อแรดฟอร์ดกรีนวูดบรูโน่และหน้าเป้าเป็นคาวานี่ผมให้เลสเวตตัวจริงเป็นแบบนี้ นะครับวันนี้สู้กันไปสู้กันมาครับแมนยูไนเต็ดจะเหนื่อยครับในการเจอเวสต์บรอมเพราะว่าเวสต์บรอมเองถ้าหากเวสต์บรอมนำก่อนในงานเข้าเลยนะฮะผมว่าแมนยูไนเต็ดจะชนะแต่จะชนะแค่เฉือนครับเพราะฉะนั้นสามคู่ในวันนี้นะฮะ วูฟไม่แพ้ซอแฮมตันอาร์เซนอลเสมอลีดส์และแมนยูเฉือนเวสต์บรอมครับเว็บไซต์ rg3sport คอมเมนต์เข้ามาคุยกันครับ